Thailand Dream Team
ค่ะ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะประกาศไปทีละคู่เลย
เอาละค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ คนแรกนะคะที่จะมา ค่ะ
ครับสักครู่นะครับ ครับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูจากสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับและทีมชาติไทยนะครับ
ค่ะ ก็มาในเสื้อทีมชาติไทยเลย
นี่เทพกวินบินได้แฟนบอลบอกว่าเมื่อไหร่จะหายเจ็บกลับมาลงสนามสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวนักข่าวรอสัมภาษณ์อยู่
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือในแบบคนแรกของเรานะคะ ต่อกันด้วย ในแบบอีกหนึ่งคนค่ะ ณัฐพร พันฤทธิ์ค่ะ
ครับจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดครับในชุดอาร์เซนอลและในชุดเรอัลมาดริดนะครับ
ค่ะ
โอ้ยทำไมต้องกรี๊ดพี่โต้งขนาดนั้นนะฮะในแบบของเรานะครับน้อง Bright วิชเวทเอื้ออัมพลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็น
เอ
เอ เอฟเก้าค่ะ
เอฟเก้า ครับ
ในชุดของทีมเรอัลมาดริดค่ะ โอ้ เสียงกรี๊ด มีแฟนคลับมา
โอ้โห
เพียบเลยนะคะ เอาละค่ะ มาต่อ
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
ค่ะ
จาก เอ เอฟ เก้า
เป็นน้องเอิร์ธบารมีชำนาญกิจค่ะ ในชุดของปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ
ครับน้องเอิร์ธบารมีชำนาญกิจควงคู่มากับอภิภูสุนทรพนาเวศจากสโมสรโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีนะครับ
ค่ะ
อภิภูนั้นใส่ชุดเชลซี
ค่ะ
คนต่อไป ชอบบินเดี่ยวเหลือเกิน เพราะว่าทีมของเขาชนะ
คือ
หนึ่งศูนย์ มาสองนัดแล้ว
คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองค่ะ มาในชุดของทีมลิเวอร์พูลค่ะ
ลุยซัวเรส เห็นไหมฮะดูฟันนะฮะดูฟันหน้าโอ้โห
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะคะ
ลุยซัวเรสงับหน่อยดิฮะงับหน่อยดิครับ พี่ช่างศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับโอ้โห มาในชุดหงแดงนะครับ สองนัดหกคะแนน สุดยอดทีม แล้ววันนี้ก็จะเชียร์ให้แมนยูกับเชลซีเขาเสมอกัน เพื่อลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์สูงสุด
จะได้อยู่อันดับสองค่ะ
อ้อ ทำไมจะไม่รู้นะพี่แท่งครับ
เอาละค่ะมาต่อที่นายแบบคนต่อไปนะคะ
ครับ
คุณชนานันท์ป้อมบุภาค่ะจากทีมสโมสรโอสถสภา
จาก
เอ็ม ร้อยห้าสิบสระบุรีค่ะในชุดของทีม
บาเยิร์นมิวนิกครับ นะฮะแล้วก็ นี่ครับในชุดบาเยิร์นมิวนิก
ค่ะนี่คือชนานันท์ป้อมบุภานะคะมาต่อที่นายแบบคนต่อไปเลยนะคะ แอนโทนีเพชรอัมภัยพิทักษ์วงศ์ค่ะจากทีมสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดค่ะ
ครับมาในชุดสโมสรยูเวนตุสนะครับ
ค่ะ
แชมป์เก่าฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานะครับ ครับแอนโทนีเพชรอัมภัยพิทักษ์วงศ์นะครับ นี่เป็นนักเตะลูกครึ่งนะครับแล้วก็มีผลงานยอดเยี่ยมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จับตาดูผลงานในทีมชาติด้วย
เอาละ
คนตัดไปนะครับเป็นนายแบบ import ครับโอ้โห นะครับสังกัดสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดครับ
ค่ะโรแมงกัสมี่ค่ะในชุดของทีมบาร์เซโลนาค่ะ
นี่ นะฮะ
ไม่ทราบพี่โตโต้อยากไปเดินแบบบ้างไหมคะ
น้องไม่เดินไปส่งโรแมนให้ถึงข้างหน้าเลยครับ โรแมนแกสมี่นะครับก็ผลงานยอดเยี่ยมนะฮะกับสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด ต่อไปครับคู่ต่อไปจะมาเป็นคู่อีกหนึ่งครั้งจาก เอ เอฟ แปด นะครับ โอ้ย ขอต้อนรับน้องชายคุณตาโต้งได้แก่น้องเต๋าครับ น้องเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพออยู่ในชุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ค่ะจาก เอ เอฟ แปด นะคะและอีกหนึ่งคนค่ะโรลันลินส์ค่ะจากทีมสโมส ร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะคะโรแลนด์ลินก็มาในชุดของทีมดอร์ทมุนด์ค่ะ
ครับ ดอร์ทมุนด์นะฮะโรแลนด์ลิน โรแลนด์บอกผมว่าแฟนคลับของเขาเนี่ย
ค่ะ
นะครับกำลังมาอยู่บนรถไฟนะฮะยังมาไม่ถึงนะฮะเลยปล่อยให้แฟนคลับของเต๋านะครับได้กรี๊ดกันไปก่อน
ค่ะ
นี่ก็เป็นนักฟุตบอลต่างชาติที่ คุณหน้าคุณตาแฟนฟุตบอลในบ้านเราเป็นอย่างดีนะครับโรแลนด์ลินส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับนายแบบของเราจะขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับ
ค่ะ
Dream Team กันแล้วกันนะครับของโฟร์
ค่ะ
โฟร์ ทู
ขอเชิญนายแบบทั้ง สิบเอ็ด คนนะคะ ออกมาที่ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ
นี่ครับเขาใช้ชื่อว่า โฟร์ โฟร์ ทู Thailand Dream Team
ค่ะ ก็ตอนนี้นายแบบของเราไม่รู้ไปไปเผลอเปลี่ยนเสื้อหรือยังคะเรา
ต้องเรียง ต้องเรียงเรียงตามระดับความหล่อ
อ๋อค่ะ
ตามระดับไหล่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นิดหนึ่ง นะฮะต้องเรียงให้ถูกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โฟร์ โฟร์ ทู ฉบับแรกนะครับ จะวางอยู่บนแผงนะครับ แปดสิบ บาทเชื่อว่าจะเป็นนิตยสารที่สร้าง ความถูกใจให้กับแฟนหนังสือแฟนฟุตบอลอย่างแน่นอนครับ
ค่ะแล้วก็ถือเป็นสีสันนะคะของการเป็นนิตยสารฟุตบอลนะคะฉบับแรกในเมืองไทยด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการได้ได้ลิขสิทธิ์แล้วก็แปลมาจากนิตยสารโฟร์โฟร์ทูจากประเทศอังกฤษนะคะโดยลิขสิทธิ์จากเฮมาร์เก็ตนะคะ
ครับ ขนาด
ก็เป็นนิตยสาร
นางแบบสาวสวยเราจะต้องคัดมาสี่คน
เอ๊ะทำไม